ว้าวดอกไม้
ไม่มีโอกาสเลย
มันไม่ใช่ของเขา มึงดูนี่ มึงดูนี่ นี่
อะไร
สุขสันต์วันดีสวัสดีวันจันทร์นะมดเอ็ก อย่าลืมโทรหานะคะ
ของใครของใคร
อุ้ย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 เจ็บน้องออยเนี่ยไม่รู้ใคร
พูด พูด น้องออยไง ก็น้องออยไง กูเลยถามไงว่าใคร น้องออยไหน
สวัสดีครับอยู่กับผมมดเอ็กจากช่อง Piploy Channel นะครับทุกคนทุกคนเห็นอะไรไหมครับคือดอกไม้เนี่ย
ผมจะทำท่าว่ามีผู้สาวเอามาให้นะครับทุกคน แล้วก็กลัวพลอยมันจะไม่เชื่อนะครับทุกคน ผมก็เลยจะ ประมาณว่าเขียนข้อความนะครับทุกคน ไว้เข้าไปในนี้ ม้วนกระดาษใส่ดอกไม้นี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะกระดาษม้วนเข้าไปในนี้ครับทุกคน แล้วผมก็จะวางไว้อยู่หน้าร้านนะครับ ไอ้พลอยก็จะไม่เห็น เฮ้ย นี่อะไรครับเนี่ย ดอกกุหลาบ มันก็จะคิดว่ามีผู้บ่าวเอามาให้มันนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมันเปิดอ่านนะครับ ก็จะรู้เลยครับว่าไม่ใช่ของมัน มันเป็นของผู้สาวผมนะครับ จากน้องออยนะครับ อือหือโอเคทุกคนผมจะวางข้างหน้าร้านละ แล้วผมก็จะตั้งกล้องไว้ที่นี่แหละ
จะได้ชม reaction ของพลอยกันนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงอะเฮ้อหัวจะแตกไหมเนี่ยเรา
หัวจะแตกไหมเนี่ยเรา
One hour later.
ทำอะไร
ว้าวดอกไม้
ว้าวดอกไม้
ไม่มีโอกาสเลยเนี่ย
ดีใจได้ดอกไม้
เอ้าก็ดีใจดิ
มันไม่ใช่ของเขา
แล้วเธอไม่ได้ซื้อให้เขาเหรอ
จะซื้อมาทำไม เนื่องในวันอะไร
อ๋อ แล้วเธอเป็นไรเนี่ย ไม่
จะเป็นไรล่ะก็ของใครอ่ะ
เราจะไปรู้ไงเธอถือมาเนี่ย เออ ไปรู้ได้ไงไม่ใช่ของเขา
วันนี้ไปกินเหล้ากับเพื่อนไปไหนมา
ก็ไปกินบ้านมอสไง
ไปหาใครมานัดเจอใครด้วยวะ
ก็ไปหาไอ้มอสที่ร้านเขาจะไปนัดเจอใคร บ้าปะเนี่ย
พูดตรง
คุยกับใครไหม
คิดเยอะไปแล้วคิดมากแล้ว
ไม่ได้คิดเยอะ ถามว่าคุยกับใคร ถามว่าคุยกับใคร
คุยกับใครที่รักก็ไม่มี
มึงมีคนอื่น
จะบ้าไง มึงจะบ้าไง
มึงจะมายิ้มอะไรไม่ได้ตลกนะ
จะบ้าไงล่ะ
บ้าอะไร แล้วดอกไม้ของใคร
เราจะรู้ไหมล่ะเธอเป็นคนเอามานี่
มึงดูนี่ มึงดูนี่ นี่
อะไร
สุขสันต์วันดีสวัสดีวันจันทร์นะมดเอ็ก อย่าลืมโทรหานะคะ
ของใครเอ็กของใคร
โอ้ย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 เจ็บโอ้ย
พูด พูด
โอ้ย โอ้ย
เนี่ยมันชื่อมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
บ้า เอายังไง
ฮะ
ทำอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ถามว่าใคร
เขาจะรู้ไหมเนี่ยของน้องออยเนี่ยไม่รู้ใคร
น้องออยไงก็น้องออยไงกูเลยถามไงว่าใคร น้องออยไหน
อ่ะอ่ะ เย็นก่อนอ่ะ
เอ๊ะไม่ตลกของใคร
เริ่มคลิปแกเริ่มคลิปแกเริ่มคลิปแก ข้าวยังไม่เข้าปากตีปากกูนะ อะไร
ยังไม่หาย โกรธมึงนะเอ็กซ์แล้วต้องซื้อดอกไม้ขนาดนี้เลยเหรอทำคลิปแกล้งอ่ะ
เขาไม่ได้ซื้อ
แล้วมาจากไหน มึงเอามาจากไหนมึงไม่ได้แกล้งใช่ไหม
ก็ก็เอามาจาก
มึงจะลงทุนซื้อดอกไม้ขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วก็มาจากในห้องไง บัณฑิตเธอไง
มันดิดอะไรกูไม่มีมึงไปย้อนดูรูปได้เลยไม่มีใครให้ดอกไม้ดอกนี้กู พูดใหม่ เอ็ก สรุป จริงหรือแกล้ง
แกงดูคลิปได้ดูคลิปได้เอามาจากร้านแม่พอแล้วเขาเจ็บ โอ้ไปถามแม่ดิไปไม่เชื่อ ดูน้องออยฝากมาให้วะ เห็นไหมครับ มันจิกลูกตาผมครับทุกคน เจ็บเกิน โอ้โห โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับทุกคนจากช่อง Piploy Channel นะครับโอเคกด subscribe กดแชร์กดลูกกดไลค์ด้วยนะอืม โอเคบ๊ายบายจุ๊บ แรงจริงนะเนี่ยไม่ได้โม้ ดูดิ เออแม่ง